บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาวาเลสุอัตตคันชันตุเทวตาสัตตมมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังกักเกกาเมจะลุเปคิริสิขะรัตเตจันตะลิเขวิมาเนติเประเตจักกาเมตะลุวะระนะคะหาเนเคหวัตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชะละถาละวิสาเมยคะกันทปะนาทา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาธโบเมสุมนันตุธัมมัสสมนกาโลยัมมทันตาธัมมัสสมนกาโลยัมมทันตาธัมมัสสมนกาโลยัมมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพะปานินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตนังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะปฏิมัญจะมะเตหิภิกขุสเตหิสเปวะอาเตหิทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะอาตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโข ภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหามเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิสเปเอวะอาเตหิทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติ ภะคะวันตังทัสสเนยภิกขุสังกัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภคโตสันติเกปเจกคาถาปัสสยมาติ อาตโกตาเทวตาเสยตปินามะภะละวาปุริสปุริโสสัมมัติตังวาพาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุ เทเวสุอัตตะระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวะนัสมิงเทวกยาปธรรมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ ตัตตะภิกขโวตมาทหังสุจิตังอัตโนอุทุกะมะกังสุตาลทีวะเนตานิคะเอตวะอินทิยานิรขันติติปันทิตาติ อาจโกปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเจตวะขีลังเจตวะปริกังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุปตาสุทันตาสุสุวนาคาติ อาจโกปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอาตโกภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตาถาคาตังทัศนยภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวตาเหสุงอติตมัทนาอาหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวววิสันติอานาคตะมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเอเทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติเสยยถาปิมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกะโรทะเส อาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภคโตปัจจันโสสุงภควะเอตทะโวจะ ติโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาจะทัสสิตาเยติตาคีริกาพลังปริสตาสมาหิตาปุถุสิหาบาลาดีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอมตายิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสัตตมัสขุงสหสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสัทธสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัสขุงทิสาสภาพุดาหุงอันตะ สัพพังอภิญญายะบาปกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เยโวหังกิจจยิสามิคิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวาจขาภุมมากาปิละวัฏวะอิทิมโตยุติมโตวันนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสวิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานาตาวานิโนทิมโตชุติมโตวันนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสวิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสายขานานาตาวานิโนทิมโตชุติมโตวันนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสวิติงวนัง ทินเจเตโสรัสสะหัสสายขานานาตาวานิโนทิมโตชุติมโตวันนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสวิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวานิโนทิมโตชุติมโตวันนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสวิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุรสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนังบุริมัจจทิสังราชาทัตตะระโถปัสสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโต อุตตาปิตัสสะพะอโวอินจนามามหาปลายทิมโตชุติมโตวนะมโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสมิติสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติภุมพันธานังทิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิสัสสะภะโวอินจนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนังโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสมิติงมนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขสาสติยะนาคานังทิปติมาราชายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามาปลายทิมันโตชุติมันโตนังโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสมิติงมนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังทิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามาปลายทิมันโตชุติมันโตนังโตยัสสจิโนโมทัมมนาภิกขมุภิกขนังสมิติงมนัง ปุริมะทิสังทัตตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอัตสุง วะเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสถามายาเวกุเวเรนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสหตันทะโนกามเสโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัจโยจะทิเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมรุสุริยวัชสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทปานาสหยาตุพิโนทมานาอภิกามุงพิกนังสวิติงวนังอาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรัตตะ รัสสะละตะลาอาคูปะยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปัคคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสหรันติทิปาทิจาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาติตาสุปันนาอิติเตสนามาอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสตา ภาตะโรวาสวะเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามาพิสมาอสุรางานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติตะปหาราโทนามุจิสหสันตา จะปริปุตตานังสเปเวโรจะนามกาสันนาหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปากมุงสมะโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสีโนทัสเสเตทัสสากายาสเปนานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตนะโตจัสสจิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาโกโปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาจะสุริยมาโกโปรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวะอาคูมันทวะลาหกามะสูนังวาสโวเสโตสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสากายาสเปนานาตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวนังโตยัสสจิโน โอธรรมนาภิกมุภิกนังสเปติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชละ มัคคิสิกขาลิวะอริสกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวะสุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนกอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาโคอาโควาสวะเนสิโนพระเสเตทัสสากายาสเปนานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตวนังโตยัสสจิโนโมธรรมนาภิกมุภิกนังสเปติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอาตากุหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนวะปาลคามาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเปนานาตวานิโนทิมโตชุติมโตวานมโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนัง สุกากรุมาอรุณาอาคูเวคนัสสะสหโอทาตะขยาปาโมขะอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตหารักชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสติรัสเสเตสากยาสเปนานัตตวันนิโนทิมโตชุติมโตวนัมโตยสัสสิโน โอธามนาภิกมุภิกนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามะอัตกาจะยสัสสิโนโทมพิจการา รามาเศรษฐาโจตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาสะเสเตทัตถากายาสเปนานัตตวันนิโนทิมโตชุติมโตวนัมโตยสัสสิโนโมธามนาภิกมุภิกนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเปนานัตวันนิโนนานวันวะเยนะอาไคถุงเยจันเยสะทิสาสหวาวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมะนาสวังทะเขโมคะตะลังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุพมมาปะระมัตโตจะปิตาอิทิมโตสาสันนังกุมารโรตินโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพมมะโลกานังมหาพมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตอภิสมากายโยยัสสสิโสทะเสตะอิสระอาคูปันเจกะวะสวัตติโนเอเตสัญจะมัชฌะโตอาคาปหาลิโตปริวาริโตเตจะอสเปสะภิกันเตสินเทเทเวสปมะเกมาลเสนาภิกามิปันสะกันหัตถะปันทิยังอาเกถะกันหัตถะปันทัตถะลาเคนะ ปันทมัตถุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุจิตะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะ สาลังกัตวานะเวระวังยะถาปาวุสมโคเมโกสะนะยันโตปะสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุตโลอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตมานะจักขุมาจโตมันตยิสัสสะสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโมเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสะนังวีตะละเกหิปกามงเนสังโลมัมปิอิจยุงสัพเพวิธิตะสังฆามาพยาติจายสัสสิโน โมทันติสหภูติสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัย ปรกรนะโมเมพุทธเตชัสสาละตะนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปัสสะปสีเทวานารายะปะละ เมสุราสิทธิพมมังจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะทะละนิทะละนิอุทัติอุทัตินาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทิคนาคะกุลากุละคันทก ชัยยะชัยยะคัจฉพลนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยวรุณมุขยาตาทิตะทิตะเสนาลีปุณะสุทธิ นรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเล สัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพรหเมนะทะคะนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอะระหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโนสุโลหะโลหะลินเทวา ชัยยะชัยยะพมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอักขิวายโยจะปัจชุนโหกุมาโลทัตตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโย อิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสทีภวันตุเตชัยเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาธรรมกนาพะเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาอินทคนาปะเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาเทวคณา คะมะเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคะนามะเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชัยยะตถานาคะคะนามะเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมะคะนามะเหสิโน ชะยันโตโพธิยามูเลสกยนังนันทิปัตโนเอวังตะวังหิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะราชิตะบาลังเกสิเทปะทวิปโปกะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปตังสุวิจิตังสุปโนสมุนุโตจะสุยิชังคัมมะจาริสุปะทักขินังกายกัมมังปะทักขินังวาจากัมมัง ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวนะละพันตเตปะทักขิเนเอทะ อัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัมเพวิปยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพตารักขันตุสัพพะตัตตานังรักขันตุทินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัมเพ สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุปัสสังวัสสาวะหะวลาหกาโลคาจุปันทวาเตสังวิวานิวาเลนตุสะจะสัพพทากายาสุขังจิตตะ สุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเทตวเนอนา กะปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมันเตเสภิกขโวติปัตตันเตติภิกขุ ภะคะวะโตปัญจโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาปถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติปภิสัมพุทธิตวา อภิสเมตวะอาจิคติเสเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชคะชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปา ทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตวะอติคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคตังตถาคโตอภิสุมสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอติคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติอวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิมะทะมะโวจะภควาตมนาเตภิกขุภคโตปาติตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธตัสสะวิปัสสสิอสังหิลังอสังกุปปังตังพิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันเจวกินจับมาตัพพังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ให้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอติคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานัง เมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มะละนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยกติรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุนโทอันเขาทิ้งเสียและอธิเสสติจากนอนทับปัตตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะวังกะลิงคะลังอิวะปัดดุจตังว่าท่อนไม้และท่อนปูนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวะนิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วจะและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ทะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาคีคายุกาตัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อะยาติติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตติตา รักสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงธัมมะตาธัมมะทาเนนะวาวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทะวิหารมันตเนเทราจามัชฌานวกาจาภิกขโว สาลามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจาเตสานิขมาจาอิสลาสันปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทาชาตาอัตโวปปาติกานิจานิกังธัมมะวลังปฏินจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังชาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุกระสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวงชันโตกาเลเทโวปวัสโต พุทธิภาวายะสัตตานังอมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตชังวิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัจจาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาโลกปตาจานิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาอะจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเวเทวานุโมทันตุสัมมาสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธยะสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหตุทันสันตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนิยังมหังตานะจัจเจเจนะละขังปัตมิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อรุณได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ